สวัสดีครับนายแว่น Channel ก็ใกล้ลอยกระทงแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกระทง DIY ที่เราทำจากตัวหยวกกล้วยนะครับหยวกกล้วยแล้วก็ตัวกาบกล้วยก็คือต้นกล้วยนั่นเองนะครับ ที่เราทำ ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเป็นตัวยึดนะฮะ อันนี้ไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวนะครับ งาน DIY นะฮะจากธรรมชาติล้วนๆนะครับ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกระทงกันเพื่อนำไป พร้อมลอยกันเลยนะครับ อุปกรณ์เราก็หาจากวัสดุที่เราหาได้จากธรรมชาตินะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ ดอกอัญชันนะที่ต้นขึ้นหน้าบ้าน อันนี้เราจะนำมาประดับนะกระทงเรานะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ไอ้พวกตัวบานไม่โรยนะจาก อันนี้มันขึ้นอยู่หน้าบ้านนะ ก็เด็ดออกมาได้ไม่กี่ดอกนะฮะ มันขึ้นเองนะครับ อ่าการต้นหลิวนะฮะ หาได้จากธรรมชาติอ่าทั่วทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาแต่งกระทงกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ไม้จิ้มฟันนะฮะที่มีเก้าสิบเข้ากับดอกมัดบานไม่โรยของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะปักลงไปนะฮะ ปักลงไปเลยนะครับตรงกลางนะฮะ ก็แล้วแต่ใครจะเอ่อตกแต่งยังไงก็ สุดแล้วแต่เลยนะครับ ทำงานในครอบครัวนะครับ งาน DIY ก็ประหยัดเงินด้วยครับ แล้วก็หนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวก็ประหยัด งบประมาณได้เยอะเลยนะครับ อันนี้เราก็แต่งแล้วนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะใช้ ดอกอัญชันนะแบบนี้นะครับ โดยเราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเราเนี่ยฮะเสียบไปเลยนะในการปักนะฮะ อ่านะครับ ใครมีดอกไม้ชนิดไหนก็สามารถใช้ได้นะฮะเอานำมาประดับได้นะครับ อันนี้ก็เด็ดมาติดใบมานิดหน่อยนะฮะเพื่อความสวยงามนะฮะ อ่านะครับได้จัดเสร็จแล้วนะครับก็กระทงของเรานะฮะ ก็สามารถใช้เป็นพวกดอกดาวเรืองดอกกล้วยไม้ก็ได้นะครับถ้าถ้ามีก็ อันนี้ก็หาใช้ดอกอัญชันแทนนะครับสีม่วงอมน้ำเงินก็สวยงามนะครับไม่ต้องซื้อนะฮะ อ่านะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ กิ่งต้นหลิวนะก็ปักก็ได้นะครับปักได้เลย อ่า เราก็ได้กระทงจาก วัสดุธรรมชาติแล้วนะครับย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะฮะ ก็สวยงามครับทำเองนะครับทำเองกับมือนะครับก็มีความภาคภูมิใจนะครับลอยกันในครอบครัวช่วยกันทำในครอบครัวก็ได้นะฮะวัสดุธรรมชาติหาได้ง่ายๆไม่ต้องซื้อนะฮะแล้วก็ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วย ที่สำคัญหนึ่งกระทงจากหนึ่งกระทงหนึ่งครอบครัวก็ ช่วยลด ขยะได้นะครับแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายในช่วง ภาวะในการใช้จ่ายในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับกับกระทงงาน DIY นะครับแบบนี้ครับจาก กาบกล้วยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับลองทำลอยดูกันนะครับ ก็ เป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับนำไปต่อยอดได้ใครจะทำขายหรือทำลอยเองแบบไหนก็ได้นะครับจะใช้ดอกไม้อย่างอื่นเช่นดอกดาวเรืองก็ได้จะได้เพิ่มสีเอาไปก็สวยๆจาก รอบนอกก็ได้แล้วก็พันรอบนอกได้อีกชั้นหนึ่งก็ได้ก็เพิ่มสีเหลืองเข้าไปก็จะสวยงามขึ้นนะครับ กับกระทงงาน DIY นะครับจากกาบกล้วยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการทำกระทงครั้งนี้ก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ